สวัสดีครับ ช่องบรูซพระเครื่องนะครับ เนื้อหาบนคลิปนี้บางส่วนอาจเอามาจากข้อมูลหลายๆส่วนที่นำมาประกอบกันนะครับอาจจะมีเกี่ยวข้องกับดวงดาวราศีวันเกิดปีเกิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนเกี่ยวกับการแขวนพระห้อยพระนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็ดีอังคารก็ดีหรือวันไหนปีไหนก็ดี ผมก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ จะทำทั้ง12ราศีนะครับแต่เดี๋ยวลองดูผลตอบรับของ ราศีปีชวดของคนเกิดปีชวด ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าทำทั้ง12ราศี1ราศีก็มี7วันนะครับก็จะทำให้ครบทุกวันแต่อาจจะดูผลตอบรับของคลิปแรกดูก่อนครับถ้าผลตอบรับ ดีก็น่าจะทำคลิปต่อไป ชวดฉลูขาลเถาะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผลตอบรับไม่ดีอาจจะ ต้องหาคลิปอื่นมาทำ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูพระสำหรับคนเกิดปีชวดวันอาทิตย์กันนะครับ คนเกิดปีชวดวันอาทิตย์ท่านว่าผู้นั้นมีสติปัญญาไหวพริบดีนะครับมักจะทันคนไม่เสียเปรียบผู้คนทำกิจการงานใดๆก็พร้อมด้วยเหตุผลเสมอรู้รักษาตัวรอดนะครับวันอาทิตย์ปีชวดจะมีลูกเป็นทรัพย์เป็นชายก็รูปหล่อเป็นหญิงก็รูปงาม แต่จะอาภัพเรื่องวาสนานิดนึงแต่จะได้ดีเพราะมีลูกเป็นทรัพย์ดังนั้นให้ปรับปรุงในการพูดการจานะครับเพราะว่าคำพูดมักจะทำให้ตัวเองลำบากเสมอนะครับพระที่เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดวันอาทิตย์ควรเป็นพระที่มีพุทธคุณด้านเมตตาเป็นหลักอันได้แก่พระปิดตาของครูบาอาจารย์ต่างๆเช่นปิดตาของหลวงปู่โต๊ะหรือปิดตาหลวงปู่ทิมปิดตาหลวงพ่อวิเวียน ซึ่งเน้นไปทาง พุทธคุณทางด้านเมตตาเป็นหลักนะครับหรือปิดตาองค์อื่นก็ได้นะครับของสำนักอื่นก็ได้นะครับไม่ว่ากันเพราะว่าถ้าปิดตาของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยราคาอาจจะ ไปไกลแล้วนะครับอาจจะเล่นหาตามกำลังของเรานะครับ ต่อมา สำหรับคนเกิดปีชวดวันจันทร์นะครับคนเกิดปีชวดวันจันทร์ท่านว่าให้รับราชการดีนะครับจะได้ ยศ บรรดาศักดิ์สูงนะครับทำการค้าขายทางน้ำทางเรือก็ดีนะครับทางบกไม่ดีติดต่อต่างจังหวัดต่างแดนดีครับ มีลูกเป็นทรัพย์เหมือนกับวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดปีชวดวันจันทร์นี้จะมีถ้าเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะงานด้วยแล้วจะมีความก้าวหน้าไวในอาชีพการงานนะครับตั้งตัวตั้งหลักได้ไว พระที่เหมาะกับคนเกิดปีชวดวันจันทร์จึงควรแขวน พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ อยากได้อะไรก็ไปขอเอาอย่างที่โบราณท่านกล่าวไว้ สำหรับคนเกิดปีชวดวันจันทร์อยากได้อะไรก็ไปกระซิบกับพระพิฆเนศเอานะครับ ต่อมา สำหรับคนเกิด ปีชวดวันอังคารนะครับคำว่าคนเกิดปีชวดวันอังคารนะครับชีวิตจะลำบากฝ่าฟันอุปสรรคเยอะอย่างหนักหน่วงเงินทองก็จะได้มาก็ยากเย็นแสนเข็ญนะครับ คนเกิดวันอังคารปีชวดมีความมุทะลุให้ระวังคำพูดตัวเองให้มากเพราะว่าจะเดือดร้อนหรือเลือดตกยางออกก็เพราะคำพูดตัวเองให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับพระที่เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดวันอังคารต้องเป็นพระปางสายญาติหรือปางสมาธิเท่านั้นนะครับเพราะทั้งสองปางนี้มีความสงบนิ่งช่วยบรรเทาเบาบางลงได้นะครับไม่ควรเป็นพระผ่านความร้อนควรเป็นพระเนื้อว่านหรือเนื้อผงนะครับแต่หากยังมีความศรัทธาหรือว่าอยากจะได้พระที่ผ่านความร้อนมาเช่นพระหล่อ หลอมมาอย่างนี้ครับก็ตามความเชื่อโบราณท่านให้ไปแช่น้ำมนต์ที่วัดก่อนเอานำมาแขวนนะครับเป็นกุศโลบายของ คนโบราณท่านว่าจะได้ชุ่มเย็นนะครับ ส่วนพระปางสมาธิ ปางสายญาติปางสมาธิก็พระสมเด็จต่างๆนั่นแหละครับสามารถ ขึ้นคอได้เลย แล้วก็ปางสายญาตินี่ก็ จะหายากนิดนึงนะครับแต่ก็ยังพอมีเล่นหากัน ต่อไปก็เป็น คนเกิดปีชวดวันพุธนะครับคนเกิดปีชวดวันพุธท่านว่า จะมีทรัพย์สิน มั่งมีนะครับ เป็นทำราชการก็จะก้าวหน้ามีผู้สนับสนุนดีมีคู่ครองดีนะครับ พูดจาไพเราะเรียบร้อยเป็นที่รักของคนทั่วไปแต่ชีวิตของคนเกิดวันนี้มักจะเจ็บป่วยจุกๆจิกๆแม้ไม่บั่นทอนชีวิต แต่ก็จะทำให้เสียสุขภาพจิตได้นะครับส่วนใหญ่เป็นโรคเกี่ยวกับมือเท้าหัวใจนะครับ พระที่เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดวันพุธนะครับควรเป็นพระที่มาจากใบยาเช่นพระผงยาพระขมิ้นเสกพระไพรเสกหรือพระที่มีส่วนผสมของยาต่างๆเช่นพระที่ทำมาจากว่านกยายักษ์ ช่วยให้รัก ช่วยให้โรคภัย หนักก็จะเป็นเบาที่เบาก็จะบรรเทาหายนะครับ พระ ขมิ้นเสกนี่ผม ก็เห็นจะมีของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับที่ท่าน ทำไว้พอสมควรนะครับ ส่วนที่เป็นว่านกยายักษ์ก็หลวงปู่ทวดนะครับ ก็มีทั้งยุคเก่ายุคใหม่เล่นหากันได้เลยครับ ต่อไปพระสำหรับคนเกิดปีชวดวันพฤหัสนะครับ ท่านว่าคนเกิดปีชวดวันพฤหัสเนี่ยอุดมไปด้วยทรัพย์โภคทรัพย์เรียกว่ามีบุญเก่าอยู่มากทำให้ตั้งตัวได้เร็วมีความมั่นคงในชีวิตเร็วนะครับ แต่ชีวิตของเกิดวันนี้มักจะไม่ค่อยรอบคอบตัดสินใจอะไรเร็วนะครับเลยเป็นเหตุทำให้เสียเงิน แบบไม่คาดคิด ผิดพลาดเพราะความใจร้อนใจเร็วด่วนได้เช่นรู้หาเจอช่องทางทำมาหากิน อะไร แล้วก็จะรีบตัดสินใจฮะ ก็เลยทำให้มีโอกาสพลาดพลั้งได้เยอะนะครับพระที่เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดวันพฤหัสก็ควรแผนพระปางสมาธิคู่กับพระราหูอมจันทร์หรือพระราหูอมอาทิตย์ก็ได้ครับจะช่วยสนับสนุนให้ ชีวิตดีขึ้นผ่อนหนักเป็นเบานะครับ พระปางสมาธิก็สมเด็จต่างๆส่วน พระราหูจะเป็นกะลาแกะหรือเนื้อผงอันนี้ได้หมดหรือจะเป็นเหรียญก็สุดแล้วแต่นะครับกะลาแกะก็มีของหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองนะครับแต่หลวงพ่อน้อยราคาอาจจะไปไกลแล้วก็เล่นหาก็ตามสมควรนะครับอันนี้ไม่ว่ากันอยู่ที่จิตศรัทธานะครับ ต่อไปพระสำหรับคนเกิดปีชวดวันศุกร์นะครับ คนเกิดปีชวดวันศุกร์ปีนี้ท่าน คนเกิดปีนี้ท่านว่าจะใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วมีลูกน้องบริวารดีแต่อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะพูดจา รุนแรงหนักแน่นนะครับทำให้บริวารไม่ค่อยพอใจสั่งอะไรก็เลยไม่ค่อยจะทำตามสักเท่าไหร่ ท่านเลยแนะนำว่าอย่าทำงานร่วมกับลูกน้องเป็นอันขาดควรมีคนกลางมารับงานไปถ่ายทอดแทนจะเป็นการดีนะครับ พระที่เหมาะสำหรับคนเกิดปีชวดวันศุกร์ก็จะเป็นพระ ที่มีพระพุทธเจ้าและพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร จะทำให้ชีวิตด้านการงานและบริวารดีขึ้นนะครับพระที่ เหรียญของพระพุทธเจ้าและพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนั้นก็จะมี ของหลวงพ่อโตพระนางเชิงก็ท่านก็ทำออกมาแล้วก็มีอีกหลายสำนักนะครับ ลองไป เล่นหากันดู สำหรับคนเกิดปีชวดวันเสาร์นะครับ วันสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ คนเกิดวันนี้ท่านว่าเป็นผู้ มีอำนาจในตัวหน้าเกรงขามไหวพริบดี ชีวิตของคนเกิดวันนี้ชอบออกรับหน้าแทนลูกน้องและคนอื่นจึงมักจะมีเรื่องเดือดร้อนแทนคนอื่นเสมอนะครับควรแก้ไขด้วยกันอย่าไปออกนอกหน้าหรือค้ำประกันให้ใครเป็นอันขาดเพราะนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านเดือดร้อนภายภาคหน้าครับพระที่เหมาะกับคนเกิดปีชวดวันเสาร์ก็เป็นพระ แขวนปางห้ามสมุทรยกพระหัตถ์ทั้งสองข้าง ห้ามความเดือดร้อนที่จะมาหาท่านในวันข้างหน้าครับ ปางห้ามสมุทรก็มีทำกันอยู่ หลายสำนักหลายวัดนะครับที่นิยมกันก็มีของสมเด็จพระอาจารย์น่วมนะครับวัดอนงแล้วก็มีของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับก็ยังพอเล่นหากันได้ ก็ครบทั้ง7วันแล้วนะครับสำหรับคนเกิดปีชวดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อที่จะทำคลิปดีๆออกมา ถ้าเป็นไปได้คลิปนี้ผลตอบรับดีก็จะทำของ ฉลูต่อนะครับฉลูวัน อาทิตย์ถึงวันเสาร์เช่นกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ